สวรรค์ชั้น 7 มีจริงหรือไม่ในคลิปนี้มีคำตอบก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวสวรรค์แบบนี้แวะไปกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้กับครูเอด้วยนะครับ สวัสดีครับครูเอแห่งช่อง DAONUEA Channel นะครับพูดถึงชั้นสวรรค์นะครับก็ต้องนึกถึงวรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะครับหรือชื่อว่าไตรภูมิกถาคือวรรณคดีชิ้นแรกที่เขียนขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนักประวัติศาสตร์สรุปชัดเจนว่าไตรภูมิพระร่วงคือวรรณคดีเรื่องแรกของไทยเป็นพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระศรีสุริยพงษ์รามมหาธรรมราชาธิราชหรือที่รู้จักกันในชื่อพระมหาธรรมราชาลิไทยหรือพระยาลิไทยนั่นเองนะครับแต่เอ๊ะสวรรค์มีทั้งหมดกี่ชั้นล่ะครับ มี7ชั้นอย่างที่ว่ากันจริงหรือเปล่านะครับอ้าวเดี๋ยวครูเออธิบายให้คร่าวๆแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับในสวรรค์ชั้นที่1นะครับนั่นก็คือสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกานะครับชั้นนี้ต้องบอกเลยว่ามีความสูงน้อยที่สุดระดับเดียวกับยอดเขายุคนธรนั่นก็คือ 42,000 โยชน์นะครับจากมหาสมุทรเป็นที่อยู่ของเทพพยดาชาวฟ้านะครับมีเทพผู้ปกครองชั้นนี้ด้วยนะ มีตั้ง4องค์เนี่ยนั่นก็คือ 1ท้าวทัตตรัตน์มหาราชปกครองพวกเทวดาจำนวน3พวกด้วยกันนั่นก็คือ คนทันวิทยาธรและกุมภกันนะครับต่อมาท้าววิรุณหกมหาราชนะครับก็ปกครองพวกครุฑท้าววิรูปักษ์มหาราชก็ปกครองพวกนาค และสุดท้ายนั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณมหาราชหรือเรียกสั้นๆว่าท้าวกุเวศนะครับก็ปกครองจำพวกยักษ์นะครับแล้วเทวดาเหล่านี้นะครับจะมีอายุไขสูงถึง500 ปีทิพย์นะครับหรือเทียบเท่ากับมนุษย์เนี่ยครับก็คือ9ล้านปีมนุษย์โอ้โหเยอะมากบุรพกรรมเมื่อยังเป็นมนุษย์นะครับจะต้องชอบทำความดีนะครับสันโดษยินดีแต่ของของตนนะครับชักชวนให้ผู้อื่นประกอบการกุศลอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ชอบให้ทานมุ่งการสั่งสมให้ทานนะครับแล้วก็เป็นผู้มีศีลมีธรรมสวรรค์ชั้นที่2นะครับมีชื่อเรียกว่าดาวดึงส์นะครับมีความสูงเหนือขึ้นไปอีก1เท่าตัวนะครับสูงเสมอยอดเขาพระสุเมรุนะครับที่เรียกว่าไตรตรึงหรือดาวดึงส์นะครับเป็นเมืองใหญ่มี 1,000 ประตูเลยทีเดียวนะครับมีพระเกศจุฬามณีเจดีย์แล้วก็มีไม้ทิพย์ชื่อปาริชาติกัลปพฤกษ์นะครับสมเด็จพระอมรินทราธิราชเป็นผู้ปกครองเมืองนี้นะครับอายุไขของเทวดาเหล่านี้นั่นก็คือ 1,000 ปีทิพย์เทียบเท่าปีมนุษย์นั่นก็คือ 36 ล้านปีมนุษย์เลยทีเดียวนะครับบุรพกรรมเมื่อเป็นมนุษย์เนี่ยครับจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์นะครับยินดีในการให้ทานนะเป็นผู้ที่ไม่มีความหวังในการให้ทานนั่นก็คือ ทำทานแล้วก็ไม่หวังผลตอบแทนอะไรใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับการให้ทานเป็นการกระทำดีนะครับงดงามด้วยความพยายามรักษาศีลนะครับแล้วก็ไม่ดูหมิ่นผู้ใหญ่ในวงตระกูลของตนเองแค่นี้เลยครับผมก็จะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ มาดูสวรรค์ชั้นที่3กันบ้างนะครับนั่นก็คือชั้นยามานะครับนั่นก็คือเป็นสวรรค์ที่เป็นที่อยู่ของเทพพยดาผู้มีแต่ความสุขอันเป็นทิพย์นะครับมีท้าวสุยามะเทวราชเป็นผู้ปกครองเมืองนี้อยู่นะครับอายุไขของเทวดาเหล่านี้ก็คือมีอายุไขถึง 2,000 ปีทิพย์นะครับนั่นก็คือ 144 ล้านปีมนุษย์นั่นเองนะครับโอ้โหบุพกรรมเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่เนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์นะครับพยายามสร้างเสบียงความดีไม่หวั่นไหวในการบำเพ็ญบุญกุศลนะครับในการให้ทานจะต้องเป็นผู้ที่ทำความดีแล้วไม่หวังผลตอบแทนนะครับมีจิตใจที่บริสุทธิ์ให้ทานด้วยความคิดที่ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เคยสั่งสอนกันมาเนี่ยนะครับเราไม่ควรทำให้ท่านเนี่ยครับเสียประเพณีหรือเสียใจนะครับมันควรรักษาศีลมีจิตใจขวนขวายในพระธรรมนะครับและก็ทำความดีด้วยจิตใจจริงแล้วก็จะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นยามานั่นเองนะครับต่อมาสวรรค์ชั้นที่4นั่นก็คือชั้นดุสิตนะครับเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าผู้มีความยินดีแช่มชื่นเป็นนิจทั้งหมดเนี่ยนะครับเทพทั้งหลายที่อยู่ในชั้นนี้นะครับล้วนเป็นพระโพธิสัตว์เกือบทั้งหมดเลยนะครับประมาณว่าเกิดมาในชาติหน้านะครับเป็นพระพุทธเจ้าทั้งหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหแล้วก็ชั้นนี้นะครับอยู่สูงเหนือจากชั้นยามาขึ้นไปนะครับแล้วก็อายุเทพของชั้นดุสิตเนี่ยครับก็จะมีอายุไขถึง 4,000 ปีทิพย์หรือ 576 ล้านปีมนุษย์นั่นเองนะครับบุรพกรรมเมื่อยังเป็นมนุษย์เนี่ยครับจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์นะครับยินดีมากในการบริจาคทานนะครับในการให้ทานเนี่ยนะครับเราก็จะบริจาคทานโดยที่จะว่าไม่ต้องหวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นแล้วก็จะต้องเป็นผู้ที่ทรงศีลหรือเป็นพระอะไรประมาณนี้นะครับเป็นผู้ที่ทรงธรรมตลอดนะครับชอบฟังธรรมเทศนาอะไรประมาณนี้นะครับหรือเป็นพระโพธิสัตว์ที่รู้ในเรื่องของธรรมะมากที่สุดอะไรประมาณนี้ก็จะขึ้นไปอยู่ในชั้นดุสิตนั่นเองนะครับต่อมาในสวรรค์ชั้นที่5นะครับนั่นก็คือนิมมานรดีนะครับโอ้โหเป็นที่อยู่ของเทพพยดาผู้ยินดีในกามคุณอารมณ์นะครับซึ่งเนรมิตขึ้นมาตามความพอใจที่มีอยู่นะครับอ้าว ชั้นนี้นะครับเป็นสวรรค์ที่มีจุดเด่นนั่นก็คือเทวดาอยากได้อะไรก็นึกคิดเท่านั้นเลยครับแล้วก็ของสิ่งนั้นก็จะปรากฏแบบปิ้งขึ้นมาอยู่ในข้างหน้าของเราเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นสวรรค์ที่ผู้คนเนี่ยครับอยากจะทำดีแล้วขึ้นมาอยู่ในสวรรค์ชั้นนิมมานรดีนี้เนี่ยนะครับอ้าวในสวรรค์ชั้นนี้นะครับมีท้าวสุนิมมิตเทวราชปกครองอยู่นะครับแล้วก็ พวกเทวดาที่อยู่ในสวรรค์ชั้นนี้นะครับจะมีอายุไขถึง 8,000 ปีทิพย์นะครับหรือ 2,304 ล้านปีมนุษย์เลยทีเดียวนะครับซึ่งเยอะมากบุรพกรรมเมื่อเป็นมนุษย์นะครับจะต้องมีจิตใจบริสุทธิ์นะครับยินดีในการบริจาคทานนะครับแล้วก็ประพฤติธรรมสม่ำเสมอพยายามรักษาศีลไม่ให้ขาดนะครับมีจิตใจสมบูรณ์ด้วยศีลและมีวิริยะอุตสาหะในการบริจาคทานเป็นอันมากนะครับแล้วก็มาถึงสวรรค์ชั้นที่6นะครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นชื่อที่ยาวมากนะครับปรมินมิตวสวัตตีนะครับโอ้โหไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับเป็นสวรรค์ชั้นที่ประเสริฐที่สุดใน6ชั้นนะครับเป็นที่อยู่ของเทพเจ้านะครับซึ่งเสวยกามคุณอารมณ์เนี่ยครับแล้วก็แบ่งฝ่ายการปกครองออกเป็น2ฝ่ายนะครับนั่นก็คือฝ่ายเทพพยดาหรือฝ่ายเทวดาเนี่ยนะครับมีท้าวปรนิมมิตเทวราชปกครองกับฝ่ายมารนะครับฝ่ายมารนั่นก็คือท้าวปรนิมมิตวสวัตตีนะครับมาราธิราชเป็นผู้ปกครองอายุไขของสวรรค์ชั้นนี้เนี่ยครับสูงถึง 16,000 ปีทิพย์นะครับหรือถ้าเทียบเท่ากับปีของมนุษย์เนี่ย 9,216 ล้านปีมนุษย์โอ้โหซึ่งสูงมากๆเลยนะครับสุดยอดนะฮะอ้าวบุพกรรมเมื่อเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์นะครับอุตสาห์ก่อสร้างการกุศลให้ยิ่งใหญ่อบรมจิตใจสูงส่งไปด้วยคุณธรรมโอเคครับก็จบในส่วนของสวรรค์7ชั้นเอ้ยไม่ใช่สิสวรรค์6ชั้นเพราะชั้นที่7มันไม่มีนะครับ โอเคใครคิดว่าสวรรค์มีทั้งหมด7ชั้นเป็นไปไม่ได้นะครับอันนั้นเป็นคำเปรียบเปรยหรือว่าเป็นเพลงที่เอามาร้องกันนะครับก็คือสวรรค์ชั้น 7โยโย่อะไรอันนั้นไม่ใช่นะครับโอเคครับผมฉะนั้นพวกเราไปทำความดีกันนะครับถึงแม้ว่าการทำความดีนั้นจะไม่มีใครรู้ใครเห็นนะครับแต่เราก็ต้องทำนะครับเพื่อให้ผลดีที่เกิดขึ้นนะครับเพิ่มพูนและก็แผ่วงกว้างออกไปนะครับและในความดีที่เราทำนั้นจะส่งผลไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับตามความเชื่อของชาวพุทธนั่นเองนะครับต่างกับที่หลายคนว่าทำดีอย่าเอาหน้าแต่ถ้าทำหน้าให้เอาดีๆนะครับและสวรรค์ชั้นที่7ล่ะครับมีจริงหรือเปล่าตามตำราไตรภูมิพระร่วงแล้วเนี่ยนะครับสวรรค์มีเพียงแค่6ชั้นเท่านั้นนะครับส่วนชั้นที่7นะครับเป็นเพลงนะครับโอ้ชื่อว่าสวรรค์ชั้น7ของพี่เจเจตรินนะครับโอ้โหที่เอามาแรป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 กันเนี่ยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับไปทำความดีกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้กับครูเอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครูเอขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ
Okay.